หลังจากที่ตอนกลางวัน เราให้นมข้าวปุ้นโดยการเทลงใส่ถ้วยปรากฏว่านมเหลือ เสียดาย เอาใส่ไว้ในถังก็มดก็จะขึ้น เราก็เลยเปลี่ยนวิธีใช้จุ่มที่ จุ่มที่ <coughs> ที่ขวดนมเลย แล้วก็ให้ข้าวปุ้นกิน อย่างนี้นมจะได้ไม่ นี่ได้เยอะด้วย อ่ะ อ้าปากครับอ่ะกินนมกินนมอ้าปากครับ อืมกินนมแล้ว ดูดนมจุ๊บจุ๊บดูดนมจุ๊บจุ๊บนี่ ได้กินเต็มปากเต็มคำกว่าครับ อืม เอาเอาเอาให้กลืนก่อนให้กลืนก่อน เดี๋ยวคาคอ อร่อยไหมครับ เอาเช็ดปากด้วย นะงั้นเอาอีก นี่ครับ นมก็จะได้เยอะ ได้ทีละนิดข้าวปุ้นจะได้โตเร็วๆ กินเต็มปากเต็มคำ อ่ะ เดี๋ยวอาปากครับ อ่ะดูนมดูนม อืม ล้นเลย อ่ะ พักก่อน พักก่อน เป็นไง ดูสิ โอ้ เอาอีกแล้ว เอาอีก เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ย่อยก่อน ให้ย่อยก่อน อย่างนี้ได้ผลกว่าครับ กินนมเยอะด้วย อ่ะ ก่อนนอนให้กินเยอะๆเลย จะได้โตเร็วๆอืมอิ่มแล้วเหรอ เดี๋ยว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 เอาอีกคำหนึ่งอ้าปาก อืม อิ่มยัง โอ้เอาทีนี้ มันจะอิ่มแล้ว มันจะอิ่มแล้ว ไหนดูซิ อิ่มหรือยัง เอาเช็ดปาก หลังจากกินนมเสร็จก็จะเข้านอนแล้วนะครับ บ๊ายบาย ฝันดี ฝันดีทุกคน บ๊ายบายนะครับ ฝันดีครับ นอนแล้ว ข้าวปุ้นนอนแล้วนะ